จะให้พี่ตุ้มมาช่วยนะคะ เพราะว่าพี่อเล็กภาษาไทยไม่แข็งแรง อ่านชื่อน้องๆไม่ค่อยออก จะมาแบ่งน้องๆเป็นกลุ่มนะฟังพี่ตุ้มดีๆนะ
สวัสดีนะคะทุกคนนะ ขอดูมือหน่อยได้ไหมใครอยู่ชั้นป .1 ไหนป .1 ยกมือให้ดูสิคะนั่งตรงไหน มีไหมคะป .1 มีที่แค่นี้เหรอด้านนี้ใช่ไหมคะป .1 ป .1 นะคะเดี๋ยวที่ถามเนี่ยเพราะว่าจะให้ทุกคนนะคะนั่งเป็นแถวนะคะตามชั้นปีที่เราเรียนอยู่นะคะป .1 นะคะอยู่ซ้ายมือป .2 นะคะยกมือซิป .2 ใครอยู่ป .2 แล้วไปนั่งตรงอื่นมีไหมคะไม่มีนะ นะคะนี่ป .1 ป .2 และป .3 นะคะอยู่ตรงไหนเอ่ย ดีมากนะคะป .3 นะป .4 นะคะตรงไหนป .4 ยกมือป .4 นะคะป .5 ตรงนี้ใช่ไหมคะป .5 และป .6 นะคะ สามแถวนี้นะ งั้นที่ต้องไม่ต้องแบ่งแถวใหม่แล้วเพราะทุกคนนั่งกันถูกต้องนะคะเอาเป็นว่า ทุกคนนั่งกันเรียบร้อยดีมากแล้วที่ให้แบ่งนะคะให้แบ่งแถวนั่งตามชั้นเพราะว่าเดี๋ยวจะมีกิจกรรมให้น้องๆทำกันนะ มีใครใน นี้ที่ชอบวาดรูปเป็นพิเศษบ้าง ชอบระบายสีมีไหมคะ มีหลายคนเลยค่ะเอามือลงได้นะคะเดี๋ยวพวกเราจะได้วาดรูปนะคะ วาดรูปมีเห็นบางคนเตรียมดินสอสีมาแล้วมีใครไม่มีดินสอสีอยู่กับตัวตอนนี้ไหมคะ ไม่มีหลายคนนะคะทีนี้คนที่ไม่มีเนี่ย มีดินสอไหมคะ นะคะเดี๋ยวเราจะวาดรูปเดี๋ยวพี่ตุ้มนะคะจะแจกกระดาษนะคะ แต่ก่อนที่ทุกคนจะได้วาดรูปนะคะเดี๋ยวเราจะมีนะคะ เปิด วิดีโอให้ดูอีก ทีนึงก่อนนะคะเดี๋ยวน้องๆตั้งใจดูนะคะแล้วก็รูปที่พี่จะให้วาดเนี่ยจะเป็นรูปเกี่ยวกับในหลวงเพราะฉะนั้นระหว่างที่ดูนะคะอาจจะนึกไว้ในใจก่อนก็ได้ว่าเราอยากวาดรูปอะไรเกี่ยวกับในหลวงนะคะนะ เดี๋ยวตอนนี้ให้พี่อเล็กคุยกับน้องๆต่อนิดนึง
สงสัยพี่ตุ้มจะรีบกลับบ้าน จะได้เปิด MV แล้วยังค่ะยังพี่อเล็กมีคำถามให้น้องๆตอบก่อนที่เราจะฉาย MV ให้ดู คำถามมีอยู่ว่า น้องๆคิดว่าในวังของในหลวงเนี่ย มีอะไรบ้าง ใครอยากตอบพี่ขอ3 คนเดินขึ้นมาหาพี่ด้วย เดินขึ้นมาเลยลูกใครจะตอบลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาไม่ต้องอาย ค่ะ ลุกขึ้นมาตอบ ตอนนี้ คราวนี้มีรางวัลให้จริงๆลุกขึ้นมาแล้ว แล้ว คนแรกเลย ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะ
ไอซ์ค่ะ
น้องไอซ์คิดว่าในวังของในหลวงมีอะไรลูก
นาข้าวค่ะ
นาข้าวนะคะ ป้าแก๊ป น้องไอซ์ เก่งมากค่ะ คนที่สอง
ห้องสมุดครับ ห้องนอนค่ะ
ห้องนอน ไม่อยากให้เลยคนนี้ ใครบอกห้องนอนกลับขึ้นมากลับขึ้นมา มีอะไรคะ เดี๋ยวก่อนสงสัยเมื่อกี้นี้ตั้งคำถามไม่ถูก ในวังในหลวงมีอะไรสิ่งของนะสิ่งของ เมื่อกี้มีห้องสมุดใช่ไหมคะอีกคนหนึ่งบอกมีนาข้าวมีอะไรเอ่ย แหมพอบอกมีรางวัลขึ้นมาเพียบเลยนะ มีอะไรติ๊กตอกติ๊กตอก สิ่งของไม่เอา เมื่อกี้มีนาข้าวมีห้องสมุด โอเคกลับไปนั่งให้หมดค่ะ ขอโทษค่ะกลับไปนั่งให้หมดเด็กๆมีห้องนอนมีเก้าอี้มีทองคำ ฮัลโหล นั่งเข้าแถวนั่งใหม่นั่งใหม่หรือมีคำตอบให้พี่ลูก
ไม่ ไม่
ไม่เป็นไร คำตอบที่อยากจะได้ยินเมื่อกี้นี้นะคะไม่ใช่ผ้าม่านตู้ไม่เอา นาข้าวอย่างนี้ นะคะห้องสมุด ใครรู้ไหมว่าในวังในหลวงเนี่ย มีฟาร์มโคนมด้วย จริงไม่เชื่อดูวิดีโอนี้ตั้งใจดูนะ
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน เป็นครั้งแรกในประเทศไทย ที่จะมีการฉายภาพยนตร์บนพระที่นั่งอนันตสมาคม ซึ่งจะเป็นจอภาพยนตร์ที่มีความสวยงาม และมีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก เพื่อนำเสนอเรื่องราวความรักของพ่อ ที่มีให้กับพวกเรา เป็นความรักที่สวยงามที่สุด และ ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่สามารถหาสิ่งใดในโลกนี้มาเทียบเคียงได้อีกแล้ว ภาพยนตร์ที่จะทำให้คนทั้งโลกได้รับรู้ว่า ทำไม คนไทยทุกคน จึงรักพระเจ้าอยู่หัวสุดหัวใจ แม้องค์พระที่นั่งอนันตสมาคม จะไม่ใช่จอภาพยนตร์เช่นที่เราคุ้นเคยกัน แต่จะสามารถถ่ายทอดทุกความรัก ทุกความประทับใจ ทุกพระมหากรุณาธิคุณ และจะเป็นประสบการณ์ใหม่ของการชมภาพยนตร์ ที่ทุกท่าน จะได้สัมผัสเป็นครั้งแรกบนผืนแผ่นดินไทย ขอเชิญชมได้ณ บัดนี้